สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับตาลเกมมิ่งนะคะ ตาลก็จะพามาเล่นเกม ฟรีฟรีจัดอันดับนะคะ ก็ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ตาลเกมมิ่งด้วยนะคะ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด โอ้ย
Double kill.
ตั้งสติตาล เล่นไม่เก่งไง
First blood. First blood. Double kill.
อ้าว ยังไม่ได้ยิงเลย อะไรวะ เพื่อนเก็บเรียบ คงมาหากเลย เบอร์สี่น่าจะเล่นเก่ง มันก็ต้องเบอร์สี่แหละ เบอร์สี่มันเก่งอยู่แล้ว นี่ตัวจริงหญิง
First blood. First blood.
โอ้ ยเชิงอยู่ล่าง
Double kill. Double kill. Double kill.
Triple kill. Triple kill.
เพื่อนเก่งอ่ะ เพื่อนแบก ลงมาให้เพื่อนแบกแต่แต่เลยอ่ะ มาเก่ามากมาสองตู้
First blood. First blood.
ไหนคิมอยู่นี่อยู่นั่น อุ้ย เพื่อนฉันยังไม่ได้ยิงเลย
Double kill.
เพื่อน ลงมาหน่อยอ้าว
Double kill.
นี่ลงมาเป็นไก่แบกให้เพื่อนแบกเต็มๆเลย มาล้างทีมชัดๆอะไรครับเนี่ย เพื่อนคงบอกมึงมาทำไมปะนี้เปล่า น่าจะใช่ <laughs>
First blood. Double kill.
แหม ตายไปสามตา ยิงได้ตาเดียวแอครอเลยนะ ตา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 ไอ้ตาล มองไม่ออก ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ตาลเกมมิ่งด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ